รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะรู้สึกภูมิใจด้วยนะคะที่ชีวิตประวัติของเรานะคะแบบตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะที่แบบมี มีความแบบเหมือน ภาคภูมิใจที่สุดเลยแบบพูดไม่ออกเลยตื่นเต้นนะคะทีแรกก็ไม่ได้เคยคิดเลยนะคะแต่พอมาถึงวันนี้ณเวลานี้นี่รู้สึกแบบภาคภูมิใจต้องคิดแล้วล่ะค่ะว่าว่าชีวิตเราเกิดมานี่มันคุณค่าของเราที่เรา ดำเนินชีวิตมาตั้งแต่เกิดมานะคะเติบโตมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่ชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยมันเราสร้างคุณค่าในตัวของเราเองได้มากมายเลยค่ะ
เออจริงๆแล้วอะนะแบบเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ working woman เหมือนกันเนาะแบบทำงานแบบ ก็เราก็ไม่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็สู้ฝ่าฟันแล้วก็ทำงานมาทำงานหนักมาตลอดแล้วมาเจอคุณแม่ซึ่งแบบ เอ่อยิ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบ ต่อสู้แล้วก็ ทำให้อาชีพการงานของเราไปข้างหน้าประสบความสำเร็จมากๆยิ่งขึ้นเลยอะ
ครับก็ในฐานะผู้ผู้ผลิตผู้จัดเราเราก็คาดหวัง ถ้าเรามองก็ถือว่าก็อยากให้มีรายได้ที่ที่สมน้ำสมเนื้อให้รายได้งามๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ว่าท้ายสุดแล้วก็ถ้าทำออกมาแล้วเราได้ถ่ายทอดชีวิตคุณแม่เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบ แล้วก็เป็นข้อคิดดีๆ เป็นต้นแบบดีๆณตอนนั้นก็ประชาชนคนไทยก็ก็จะเป็นเป็นผู้มาชม แล้วก็ ตอบรับมากน้อยก็อยู่ที่โชคชะตาด้วย